ถ้าคุณเป็นคนลาวถ้าคุณรักฟุตบอล ชื่อที่ทุกคนเริ่มคุ้นหูและภูมิใจพูดถึงในวันนี้ คือ ปีเตอร์พันธวงศ์กองหน้าหนุ่มผู้ใส่หมายเลข เก้า ของ เอส อาร์ เอฟ ซี และสวมเสื้อทีมชาติชุดใหญ่ของเราอย่างสง่างาม เขาเกิดที่บ้านหัวแช เมืองบาเจียงเจริญสุขแขวงจำปาสัก เด็กบ้านบ้านที่เติบโตมากับลูกบอลและความฝัน จนวันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ในวงการฟุตบอลลาว แฟนบอลรู้จักเขาในสนามว่าเร็ว เฉียบและใจสู้ไม่ถอย โดยยืนหลักเป็นกองหน้าตัวเป้า และขยับเล่นได้ทั้งปีกซ้ายกับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเมื่อทีมต้องการความยืดหยุ่น ประวัติส่วนตัว and จุดเริ่มต้น ปีเตอร์เกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันหก ที่บ้านหัวแชในแขวงจำปาสักสูงราว หนึ่งจุดหกห้า เมตร รูปร่างอาจไม่ได้สูงใหญ่ แต่ชดเชยด้วยสปีดและสัญชาตญาณจบสกอร์ที่คมกริบ เด็กชายจากหัวแชคนนี้ เข้าสู่อะคาเดมี่ของเอสราตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนถูกผลักดันขึ้นชุดใหญ่ตอนอายุ สิบหก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก้าวกระโดดที่บอกเราว่า โค้ชเห็นบางอย่างที่พิเศษในตัวเขา ความชอบฟุตบอลและพรสวรรค์ ถามว่าทำไมถึงรักฟุตบอล สำหรับปีเตอร์ฟุตบอลคือ ภาษาที่เขาใช้สื่อถึงบ้านเกิด ทุกครั้งที่วิ่งทำทาง ทุกครั้งที่ฉีกตัวแนวรับ และทุกครั้งที่ส่งบอลพุ่งเสียบตาข่าย เขาเล่นด้วยความกล้าหาญ ชอบเผชิญหน้า ชอบลองเสี่ยงยิงมุมยากๆ และมีพรสวรรค์เรื่องการหาพื้นที่ว่างในเขตโทษแบบที่กองหลังมักตามไม่ทัน จุดแข็งของเขาคือก้าวแรกเร็ว ท่วงท่ากระชับ และสัมผัสบอลหนึ่งสองจังหวะก่อนจบสกอร์ รวมถึงความยืดหยุ่นในการขยับไปยืนริมเส้นซ้าย เพื่อดึงกองหลังออกจากพื้นที่อันตราย คุณสมบัติของกองหน้าสมัยใหม่เต็มตัว ไต่ระดับสู่อาชีพ จากอะคาเดมี่สู่ชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง ปีเตอร์เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง ก่อนจะระเบิดฟอร์มในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ช่วยให้ เอส อาร์ เอฟ ซี คว้าแชมป์ลาวลีกหนึ่งได้เป็นครั้งแรกของสโมสร จุดเปลี่ยนที่ทำให้ชื่อ ปีเตอร์ ถูกพูดถึงทั่วประเทศและเริ่มถูกสื่อภูมิภาคจับตา ในสถิติรวมอาชีพกับเอสราเขาถูกบันทึกให้เป็นกองหน้าตัวเป้าหลักของทีม และรับเสื้อเบอร์ เก้า ซึ่งหมายถึงความไว้วางใจเรื่องการทำประตูของสโมสรอย่างแท้จริง ทีมชาติ จากเยาวชนสู่ชุดใหญ่ เส้นทางทีมชาติของปีเตอร์เริ่มตั้งแต่ยูลบสิบเจ็ด และยูลบยี่สิบ ก่อนจะก้าวขึ้นติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเปิดซิงประตูในสีเสื้อชาติลาวและสะสมแคปต่อเนื่อง ตัวเลขล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าเขาติดทีมชาติชุดใหญ่หลายแมตช์และยิงประตูให้บ้านเกิดเรียบร้อยแล้ว หลักฐานชัดว่าเขาไม่ใช่ ดาวรุ่งธรรมดา แต่เป็นกำลังสำคัญของอนาคตทีมชาติลาว ผลงาน and ชื่อเสียง ในระดับสโมสรเขายิงประตูสม่ำเสมอ และยกระดับผลงานขึ้นทุกปี โดยฤดูกาล สองพันยี่สิ สี่ถึงยี่สิบห้า ถือเป็นซีซั่นแจ้งเกิดเต็มตัว ช่วยเอสราผงาดแชมป์ลีก และพาทีมไปลุยรายการทวีป นอกจากจำนวนประตู สิ่งที่ทำให้เขาได้ใจแฟนบอลคือ ช่วงเวลาที่ยิง ลูกสำคัญในเกมใหญ่ ความเด็ดขาดหน้าปากประตู และภาษากายที่ตะโกนบอกว่า ผมสู้เพื่อทีม เพื่อธงชาติ นั่นแหละที่สร้างชื่อเสียงให้เขานอกจากตัวเลขสถิติ ภาพเด็กหนุ่มจากหัวแชร์ที่ยิ้มกว้าง ซ้อมหนัก และไม่เคยลืมยกมือไหว้ขอบคุณกองเชียร์หลังเกม มันทำให้แฟนบอลรู้สึกใกล้ชิด ปีเตอร์คือแบบอย่างของความมุ่งมั่นในยุคใหม่ เขาไม่ได้ใหญ่โตด้วยคำพูดแต่ใหญ่ด้วยการกระทำในสนาม ทุกช็อตที่วิ่งไล่กดดันกองหลัง ทุกครั้งที่ช่วยเพรสซิ่งเพื่อเพื่อนร่วมทีม สิ่งเหล่านี้ทำให้คนดู อิน และรู้สึกว่ากองหน้าคนนี้เล่นเพื่อพวกเราจริงๆ เสียงจากหัวใจถึงแฟนบอลลาว สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ ถ้าคุณอยากเห็นฟุตบอลลาวเดินไปข้างหน้า เราต้องส่งพลังให้คนหนุ่มอย่างปีเตอร์ คนที่กำลังแสดงให้เห็นว่า ความฝันจากหมู่บ้านเล็กๆ ไปจนถึงเวทีทีมชาติเป็นเรื่องที่เป็นจริงได้ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ช่วยกันเชียร์และส่งแรงใจให้ ปีเตอร์พันธวงศ์ ทุกแมตช์ที่เขาลงเล่นให้เอสรา และทุกครั้งที่เขาใส่เสื้อทีมชาติ เพราะทุกเสียงเชียร์ของคุณ คือแรงผลักดันให้เขาวิ่งต่ออีกก้าว ยิงต่ออีกลูก และพาเราภูมิใจต่อไปอีกยาวนาน ปีเตอร์ไม่ได้เล่นเพื่อชื่อของเขาเท่านั้น แต่เพื่อชื่อเสียงของประเทศลาว ทุกครั้งที่สตั๊ดสัมผัสพื้นหญ้า เรามาช่วยกันทำให้ชื่อของเขาดังก้องทั้งในบ้านเรา และทั้งในเวทีต่างประเทศไปด้วยกัน ฝากนักเตะทีมชาติคนนี้ ไว้ในอ้อมกอดของแฟนบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ